ขอเชิญชาวพุทธทุกท่านร่วมพิธี อัญเชิญ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมาทั้งสององค์ ขึ้นประดิษฐานกุฏิหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาณวัดเทพพล บางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพ กำหนด วันอาทิตย์ ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้า นาฬิกา พิธีบวงสรวงท่าน ท้าวมหาราชทั้งสี่ เวลา เก้านาฬิกาจุด ยี่สิบเก้า นาฬิกา พิธีอัญเชิญหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาทั้งสององค์ขึ้นประดิษฐาน วงเล็บกุฏิหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา เวลา สิบจุดสองเก้า นาฬิกา ทอดพระป่างวดที่แปด เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ฉันภัตตาหารเพล เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ปล่อยปลา สามร้อยกิโล ก็ขอเชิญไปร่วมทำบุญกันนะครับ สร้างพระสร้างกุฏิ นะครับ สร้างพระ อัญเชิญ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ ทั้งสององค์ขึ้นประดิษฐานกุฏิหลวงกุฏิหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ ก็ได้บุญด้วยกันนะครับ ก็รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด วันนี้ผมได้ไปทำบุญที่นี่นะครับ เห็นป้ายก็จึงขออนุญาตมา นำบุญกุศลมาบอกสู่ทุกท่านนะครับ ขอให้ได้บุญด้วยกันทุกท่านกราบอนุโมทนาสาธุล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่วัดเทพพล บางพรม เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ